เอเมนฮาเลลูยาปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะฮาเลลูยา ก็เป็นข้อคิดที่ ได้รับ <laughs> คือตัวเองฟังแล้วก็ได้รับการหนุนน้ำใจมากนะคะจากการนำอธิษฐานของพี่ไซศักดิ์แล้วก็รู้สึกว่า อืมใช่จริงเอเมนแบบอืมใช่ <laughs> เอเมนค่ะ ก็สรรเสริญพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็ คือ เรียกได้เลยว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ทูตสวรรค์ส่งมาให้ ก็คืออยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อจอยนะคะจอยกับตัวหมูหยองเนี่ยรู้จักกันมาโอ้พี่น้องปี เอ่อประมาณ สองพันสองนะคะตั้งแต่เรียนมหาลัยตั้งแต่ตัวที่ตัวเองมารู้จักพระเจ้าก็ก็ได้เจอจอยเลยจอยรู้จักพระเจ้าก่อนแล้วก็ปัจจุบันนี้จอยก็ยังรับใช้พระเจ้าอยู่ที่กรุงเทพนะคะจอยส่งข้อความมาแล้วก็เหมือน คือยังไม่ได้คุยรายละเอียดเพราะว่ายังไม่เวลาคุยเยอะก็คือเลยเจาะไปที่คำถามของเขาจอยตั้งคำถามว่าจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสี่นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะอ่านออกเสียงด้วยกัน การบากบั่นมุ่งไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก คน หมายถึงการเกิดขึ้นจากตัวเราเองหรือว่าเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนโดยพระเจ้านะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดู ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วยกันเราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มีชีวิตและทรงทำงานในชีวิตผู้เชื่อเสมอ ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยเก่าเลยแล้วก็ไม่เคยหยุดทำงานในชีวิตผู้เชื่อทุกคนขอพระเจ้าทรงโปรดได้ตรัสกับเราแต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจงและทรงทำงานเคลื่อนไหวสร้างเราใหม่ตามน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะเดี๋ยวเราอ่านใน อันใหญ่ๆข้างบนด้วยกันนะคะสามสี่และข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัล คือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ เอเมน พี่น้องอ่านแล้วแบบรู้สึกว่ามีพลังมากเลยเนาะ สิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือรางวัล พระเจ้าคือเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยพระเจ้าตั้งรางวัลไว้ให้เราแล้วรู้สึกมันพิเศษไหมคะสรรเสริญพระเจ้านะแล้วรางวัลที่พระเจ้าตั้งไว้คืออะไรคะการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งไอ้คำว่าแห่งเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อดูจากในภาษากรีกเนี่ยมันอาจจะแปลว่าจากเบื้องบนด้วยพี่น้องเราแต่ละคนถูกเรียกจากเบื้องบนน่ะ เออวันนี้รู้สึกเหมือนว่าพอพอเห็นข้อความประมาณนี้จะรู้สึกว่าหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรา ด้อยค่าตัวเองเรารู้สึกว่าตัวเองแบบมีข้อจำกัดบางอย่างอะ แต่วันนี้การทรงเรียกมาจากเบื้องบนถึงตัวเราอย่างเฉพาะเจาะจงเลยนะคะซึ่งเป็นการทรงเรียกที่มีในพระเยซูคริสต์ รู้สึกแบบพิเศษรู้สึกเหมือนแบบ วิบวับ <laughs> เหมือนเพชรนิลจินดาเหมือนสิ่งที่มีค่าจริงๆเลยเนาะ ค่ะทีนี้มาที่คำถามของเพื่อนจอยนะคะจอยบอกถามเรื่องคำว่าบากบั่นมุ่งไปค่ะเราอาจจะลองดูฉบับแปลอีกสองฉบับนะคะฉบับที่เราอ่านด้วยกันก็คือฉบับมาตรฐานปี สองพันสิบเอ็ด มีฉบับอมตะธรรมใช้คำว่ารุดหน้า รุดหน้าไป อ่า เมื่อกี้เราเห็นคำว่าบากบั่นมุ่งไปก็คือเหมือนกันที่เรามุ่งไปที่เป้าหมายเนาะอันนี้ ให้ทิศทางของการไปข้างหน้าอ่าถ้าเกิดพี่น้อง คุ้นๆนะในวิชาคณิตศาสตร์มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเวกเตอร์นะคะก็คือเป็นปริมาณที่มีทิศทาง อันนี้ก็คือบอกทิศว่าไปข้างหน้านะคะส่วนเอ่ออีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือฉบับแปลแปลใหม่เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดของประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่ามุมานะอ๋อ อันเนี้ยไม่ได้บอกถึงเขาเรียกว่าอะไรอะไปข้างหน้าหรือย้อนกลับเนาะแต่ว่าบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำงานหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสามคำนี้จะเป็นการให้น้ำหนักที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เอเมนเดี๋ยวขอเลื่อนสไลด์เอง อ่าอันนี้นะคะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไปดูความหมายในภาษากรีกอะค่ะคำว่าบากบั่นมุ่งไปที่เป็นคำถามของเพื่อนเนี่ยนะคะมันหมายถึงไปแบบไม่มองหันไม่หันไปมองหลังแล้วเหมือนแบบวิ่งอย่างเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องอาจจะจำได้ว่าเอ่อตอนที่ทูตสวรรค์พระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาเรียกโลทและครอบครัวให้ออกจากเมืองโสโดม ก็คือบอกว่าไม่ต้องมองหลังแล้วเออไม่ต้องมองหลังแล้วอารมณ์เดียวกันเลยค่ะ นะคะแล้วก็การที่จะบากบั่นมุ่งไปเนี่ยก็คือจะต้องไม่เกียจคร้านแต่มีความกระตือรือร้นอ่าบอกตัวเราเองค่ะกระตือรือร้น
กระตือรือร้น
เอเมน
แม่
เอเมนแล้วก็
ไปเลยวันหลังจาก
คือ กระตือรือร้นไปไหนนะคะมันก็ต้องมีเป้าหมายใช่ไหมคะไปสู่ความสมบูรณ์ซึ่งอยู่ในสายตาของเขาแปลว่าการที่เราจะบากบั่นมุ่งไปได้เราจะต้องมีเป้าหมายอยู่ในสายตาของเราอ่าพอตัวเองอ่านมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่าเออแล้วตอนนี้ตาเรามองอะไรอยู่เออตาเรามองข่าวบันเทิง <laughs> Facebook ตาเรามองเกมตาเราช้อปปิ้งออนไลน์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะอันอันนี้ ตัวเองนะ <laughs> ก็แล้วแต่ว่าเออตาของพี่น้องกำลังมองอะไรนะคะหวังว่าสายตาของเราก็จะล็อกอยู่ที่พระเยซูเอเมนไหมคะ แล้วก็ การที่มองแบบนี้ปั๊บเราก็จะไม่หลุดกรอบเลยถ้าสายตาเราเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญเราจะมองอย่างนั้นเลยทีนี้พี่น้อง เอ่อไม่รู้ว่าแต่ละคนมีประสบการณ์กับครูฝ่ายปกครองที่โรงเรียนยังไงบ้างคะ ครูฝ่ายปกครองที่โรงเรียนเนี่ยบางท่านเนี่ยคือแกเกิดมาด้วย character บางอย่างด้วยลักษณะบางอย่างอย่างเช่นแบบว่ามีความเขาเรียกอะไรอะยิบยิบในรายละเอียดอะแบบว่ามองด้วยหางตาก็สามารถรู้ได้ว่าเด็กคนนี้แต่งตัวผิดระเบียบอะค่ะเคยแบบรู้สึกไหมคะแบบผมยาวเกินมาตรฐานมาหนึ่งเซนติเมตรแกเห็นเลยแกรู้เลยอะไรเงี้ยเออแปลว่าอะไรคะแปลว่าสายตาของครูฝ่ายปกครองเนี่ยจับจ้องอยู่ที่กฎระเบียบ ก็เลยแบบสามารถบอกได้ทันทีว่าอันนั้นผิดอันนั้นถูกอ่าแต่ถ้าเกิดเราปรับสายตาของเรามาที่พระเยซูคริสต์ปั๊บเราจะบอกได้ว่าสิ่งนี้คือน้ำพระทัยและสิ่งนี้คือไม่ใช่ เราสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนสิ่งไหนมาจากพระเจ้าสิ่งไหนไม่ได้มาจากพระเจ้าเอเมนไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเขาในที่นี้นะคะก็คือเปาโลเนี่ยพิจารณาในสิ่งที่ได้รับไว้แล้วอ่าเพราะว่าในพระธรรมนี้เนี่ยก็คือเปาโลก็มีอายุแล้วระดับหนึ่งมีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วระดับหนึ่งเนาะเขาก็แบบอ่ะรู้แล้วพระเจ้าอวยพรอะไรในชีวิตเขาบ้างแต่เขาก็รู้ว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เขายังไม่ได้รับ เขาก็เลยพยายาม หนักกว่าเดิมที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าพี่น้องได้ศึกษาชีวิตของเปาโลเนี่ยเขาเป็นคนที่ ทำอะไรทำจริงนะอันนี้น่านับถือน้ำใจของเขาตอนที่เขาเป็นผู้ที่ข่มเหงคริสเตียนที่ใช้ชื่อเดิมว่าซาโลเขาก็เป็นคนที่ข่มเหงอย่างจริงจัง ตอนที่เขาเป็นนักเรียนพระคัมภีร์เขาก็ศึกษาพระคัมภีร์อย่างจริงจัง แต่เราก็รู้ว่าจุดเปลี่ยนของเขาก็คือพระเยซูคริสต์มาสำแดงเขาเองเนาะเขาก็กลายเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงจังของเปาโลเนี่ย น่านับถือน้ำใจเขาจริงๆแล้วก็น่ารับเป็นแบบอย่างนะคะทีนี้พอเราจากพระคัมภีร์จากจดหมายฝากทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าฐานคิดของเปาโลเองเนี่ยเขาอะรู้ว่าพระเยซูเนี่ยมาเรียกเขาพระคริสต์เนี่ยมาจับตัวเขาไว้เพื่อให้ไม่ไม่ให้ถลำไปในทางที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเนาะนำเขากลับมาในทางพระเจ้าเพื่อที่จะมอบสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมไว้ในพระทัยของพระองค์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเหมือนกันก็คือพระเจ้ามีเราแต่ละคนอยู่ในพระทัยตั้งแต่ที่พระองค์ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างโลกเราอยู่ในแผนการของพระองค์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้พี่น้องมองสิ่งที่อยู่ในมือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยพระเจ้าก็อวยพรเราระดับหนึ่งเนาะ ขอให้รู้ว่ามีสิ่งที่มีอยู่ในพระทัยของพระองค์มากกว่านี้อีกเอเมนไหมคะและเราก็จะได้รับแน่นอนถ้าเรามุ่งหน้าไปหาพระองค์เอเมน ทีนี้เนี่ยในพระธรรมเนี้ยนะคะถ้าเกิดเราอ่านข้อความก่อนหน้านี้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่เนี่ยเราก็จะเห็นว่า เออมันจะมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเนาะอย่างเช่นตั้งแต่ข้อที่หนึ่งของข้อที่เก้าเนี่ยก็คือเป็นคือเปาโลเนี่ยเขาเป็นคนมีเหตุมีผลเนาะความจริงจังของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เขามีความคิดที่เป็นระบบ เขามีกรอบความคิดที่ชัดเจนเออด้วยความคิดเหล่านี้ก็เลยนำมาสู่ความปรารถนาของเขาที่บอกในข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ด
อ่าแล้วก็ข้อสิบสองถึงข้อสิบสี่เนี่ยก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะทำจากความคิดและความปรารถนาของเขาเนี่ยเขาก็แสดงออกเป็นการกระทำแล้วก็ลงท้ายบทนี้ก็คือข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยด้วยสิ่งที่เขาได้หนุนน้ำใจคนอื่นด้วย เอเมน เพราะฉะนั้น พี่น้อง ฟังแล้วตื่นเต้นใช่ไหมคะเราต้องมาอ่านพระคัมภีร์เพิ่มด้วยกันเลยนะคะ เอเมนแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายที่จะแบ่งปันแล้วค่ะก็คือเปาโลเนี่ย เขาเข้าใจนะว่าอิทธิพลของอดีตเนี่ยมีผลต่อชีวิตของเราแต่ละคนยังไง คำแนะนำที่บอกว่าให้บากบั่นมุ่งไปเนี่ยมันไม่ใช่คำแนะนำในเชิงอุดมคติอะค่ะที่แบบว่าโอ้ใครก็พูดได้โอ้แบบว่า ทำแบบใช้ชีวิตให้ดีพูดให้เพราะจิตใจบริสุทธิ์อะไรเงี้ยคือ ทุกคนรู้อะว่าคุณธรรมที่แท้จริงมาตรฐานสูงๆเป็นยังไงแต่ว่า ในทางพระเจ้าเนี่ย พระเยซูอะทรงมีพระทัย คือทรงมีมาตรฐานสูงอย่างพระเจ้าแต่ทรงมีพระทัยที่เข้าใจความอ่อนแอของมนุษย์เนาะ ซึ่งอันนี้พระองค์ก็พูดผ่านเปาโลมาเนาะว่าแบบว่า เนี่ย อดีตเนี่ย มันมีผลกับเราแน่นอนเออ แล้วก็ อดีตของเปาโลเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนที่พยายามใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบเพราะเขาเรียนมาเยอะเพราะเขาเรียนมาเยอะเขาก็จะมีกฎเกณฑ์อะไรในชีวิตเต็มไปหมด โดยที่ไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าไม่ได้รู้จักพระเยซูมาก่อนอ่าอย่างที่เรารู้กันว่าเขาก็ข่มเหงเอ่อคริสเตียนด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนมีอดีตแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบสิ่งที่เราเคยทำในอดีตเลยอะ หลายๆครั้งมันจะเป็น สิ่งที่กลับมาทำร้าย บั่นทอนกำลังใจเราเหมือนแบบว่ามารก็จะใช้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนแกก็ทำแบบเนี้ย เออคราวนี้มันก็คงไม่ต่างจากเดิมหรอกอะไรเงี้ยมารจะใช้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่หลอกเราบั่นทอนเราทำให้เราเสียกำลังใจในทางพระเจ้าทำให้เราขาดความเชื่อนะคะ ต่อมาเปาโลทำอะไรอีกเปาเปาโลเนี่ย เขาไม่ได้มองหันหลังกลับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปตอนต้นเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตเนี่ยถ่วงรั้งไว้ นอกจากนั้นเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ความสำเร็จทำให้เขา เขาเรียกอะไรอะแผ่วปลายอ่า เออเวลา นักเรียนเรียนหนังสือใช่ไหมคะมันจะมีสอบเก็บคะแนนเรื่อยๆใช่ไหมคะบางทีถ้าเกิดเราคะแนนเก็บดีๆเราอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยตอนสอบกลางภาคสอบปลายภาคเรา ไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้เพราะว่าคะแนนเก็บเราดีแต่ปรากฏว่ามันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราพังตอนหลังก็ได้นะคะ พี่น้องมีประสบการณ์นี้ไหมคะลูกหลานเรา <laughs> นักเรียนของเราอาจจะเป็นแบบนั้นเนาะ เอเมนแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ เปาโลทำในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ก็คือเขาอ่ะมีเป้าหมายในการที่จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นพอมาอ่านถึงตรงนี้ค่ะก็นึกถึงสิ่งที่อาจารย์ชายพูดในหลายๆสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วแกก็พูดอีกเนาะว่าแบบว่าให้ตัวเราเองเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆแต่พระคริสต์ในเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอเมนไหมคะเพราะฉะนั้นนี่ก็สอดคล้องกับพระคัมภีร์ข้อนี้เลยที่บอกว่าเป้าหมายของเปาโลเนี่ยที่พยายามจะหนุนน้ำใจเราทุกคนให้ไปกับเขาด้วยเนาะก็คือการที่เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นมากขึ้น มีข้อความหนึ่งที่ประทับใจอันนี้น่าจะน่าจะมาจากมามานาประจำวันนะคะ บอกว่าเปาโลเนี่ยเป็นคนที่ได้ค้นพบความงามและพลังในความสัมพันธ์กับพระคริสต์ เมื่อเราได้ รู้จัก มันจะมีเพลงสมัยใหม่เนี่ยค่ะยิ่งยุยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนี่วัยรุ่นจะรู้จักนะคะอย่าให้เริ่มร้องเดี๋ยวร้องทั้งเพลงไม่ใช่ เมื่อเรารู้จักพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยค่ะเราจะเห็นความงามในความรักและความปรารถนาดีและการช่วยกู้ของพระองค์ที่มันเป็นสิ่งที่หยิบจับได้เนาะ แล้วพลังที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา เราทุกคนรู้ว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีพลังมากมันทำให้เราทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของเราแต่ว่าถ้าเรารักใครสักคนหรือว่ารักในบางสิ่งอ่ะเราจะทำมากกว่าขีดจำกัดของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเปาโลเองเนี่ยเป็นคนที่สำแดงให้เราเห็นนะว่าความรักที่เขามีต่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยมันมีพลังมากยิ่งกว่าสิ่งที่เคยเป็น อดีตของเขาสิ่งที่เคยครอบงำเขาไว้ ค่ะ สรุปค่ะตกลงคำว่าบากบั่นมุ่งไป <laughs> ในภาษากรีกเนาะหมายถึงการที่เขาเองเป็นผู้กระทำในข้อความนี้ไม่ได้บอกว่าขับเคลื่อนโดยพระเจ้าแต่อย่างใดแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดขึ้นจากกรอบความคิดที่เขาได้รับหลังจากที่พระเยซูทรงสำแดงแก่เขานะคะเอเมนวันนี้ก็จะแบ่งปันแค่นี้นะคะก็เดี๋ยวเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เป็นพระวจนะที่ทรงพลังเหลือเกินพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นเป้าหมายทรงเป็นรางวัลที่รอเราเป็นการทรงเรียกที่มาจากเบื้องบนสำหรับเราแต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจง ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือที่ชีวิตของเราเองจะไม่สเปะสปะหรือมุ่งไปในทิศทางที่ไม่ใช่พระเจ้าแต่วันนี้ขอให้ชีวิตของเราเบนเข็มไปที่พระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวเราจะบากบั่นมุ่งไป เมื่อพระเจ้าเรียกเราขอให้เราได้ตอบสนองและเชื่อฟังพระเจ้าอย่าติดอยู่กับกรอบความคิดแบบเดิมๆอย่าติดอยู่กับข้อจำกัดแบบมนุษย์อย่าติดอยู่กับอดีตที่เคยครอบงำในชีวิตของเรา ปัจจุบันนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้พระเยซูคริสต์ทรงประทานชัยชนะบนไม้กางเขนให้กับเราแล้วและเรารู้ว่าเราได้รับชัยชนะนั้นแล้วเอเมนอย่าให้อดีตครอบงำเรา อย่าให้ประสบการณ์เดิมครอบงำเรา เพราะวันนี้พระเยซูทรงมีชัยชนะเหนืออดีต มีชัยชนะเหนือความตาย และทรงหยิบยื่นอนาคตที่จะมีเราอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ร่วมกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดได้ช่วยเราให้เราได้มีกรอบความคิดใหม่ในทางของพระเจ้า มองพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ขอถวายเกียรติพระเจ้าด้วยทุกสิ่งในชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาต่อไปเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ